สวัสดีครับ บังบี Risara Channel นะครับ แล้วก็พี่เอ็กซ์นะครับ วันนี้บังบีกับพี่เอ็กซ์จะพาเพื่อนๆมาชมรถไฟฟ้า BYD นะครับ ตอนนี้ผมกับพี่เอ็กซ์กำลังมีเป้าหมายใหม่นะครับ จะไว้ใช้วิ่งกันในเมืองนะครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้กลัวค่าน้ำมันแล้วใช่ไหมพี่เอ็กซ์
กลัวกลัวครับกลัว
<laughs> มาเพื่อนๆเดี๋ยวไงผมกับพี่เอ็กซ์จะพาไปชมด้านในนะครับไป
BYD ครับ พามาชมรถกัน สวย
อี พี ซี ครับ
ถ้าหาสี่สิบใช้งานจริงก็ตีไปสามร้อยห้าสิบ
สี่ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยครับ
รถที่ติดก็ได้สี่ร้อย
เอ่อติดติดได้ห้าร้อยครับ
ติดถึงห้าร้อยเลย
ใช่ เออมีลูกค้าใช้งานใช้ความเร็วหกสิบถึงเก้าสิบวิ่งได้ห้าร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ
หรูมากครับภายใน
เอ่อถ้าเป็น ที โอ ยูด้วยจะเหลือสองร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งชาร์จวิ่งสี่ร้อยก็ได้ตีไปกลมๆสี่ร้อย
หรูหรูครับหรู
ก็ ถ้าชาร์จข้างนอกก็กิโลเมตรละบาท ชาร์จเต็มก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ
ตอนนี้พี่ๆเขากำลังแนะนำเราอยู่นะครับ
ครับ
ต้องสอบถามนิดนึงครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นรถไฟฟ้า
ยินดีครับ
มันเป็นทางเลือกแล้ว เพราะว่าเราใช้รถเยอะในระยอง
ใช่
ไปใช้น้ำมันค่อนข้างเอาเรื่องอยู่
แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างใหม่สำหรับเราด้วย
ชั่วโมงนี้ผมว่า BYD มัน ทรงมันสวยกว่ายี่ห้ออื่น
อ่าก็ฮอตที่สุดน่าแล้วตอนนี้
ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
ตอนนี้ตัวท็อปล้านสอง
ล้านสอง
ล้านสอง
เข้า เอช อาร์ วี เลย
segment เขาชนกัน Corolla Cross เอช แอล วี
มามาไม่สวยมาก
ภายในดีมาก
แล้วพวกนี้แบตเขารับประกันกี่ปี
แปดปีหรือหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรครับ
แล้วถ้าเปลี่ยนต่อครั้ง
แปด
ตอนนี้ก็คือถ้าเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นแพ็ค warranty ที่ให้ครับ คือถ้าพี่ใช้งานแบตเตอรี่ทั่วไป แล้วสุขภาพแบตเตอรี่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินเงื่อนไข แปด ปีหรือเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรอะเปลี่ยนได้เลยหนึ่งแพ็คฟรี ครับ แต่เบื้องต้นอายุการใช้งานเขาก็ใช้ได้ ถ้าตีง่ายๆนะครับ ก็ถ้าพี่วิ่งวันละสี่ร้อยกิโลเมตร สิบสาม ปีแบตเตอรี่เสื่อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมประมาณนี้ ถ้าใช้ไม่ถึง สี่ร้อย ก็วิ่ง สองร้อย ก็ ยี่สิบหก ปี
แบตนานเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อายุการใช้งานเราเข้าค่อนข้างยาวนาน
แล้ว service หลังการขายก็คือที่นี่เลย
ที่นี่ครับ ใช่
พวกนี้มันต้องมีซ่อมบำรุงประมาณยังไง
เอ่อเบื้องต้นส่วนใหญ่จะเป็นระบบตรวจเช็คซะมากกว่าครับ ตรวจเช็คระบบไฟว่าทำงานได้ปกติอะไรเงี้ย
แล้วพวกลูกกงลูกปืนล้ออะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นตรวจสอบทั่วไปเหมือนรถยนต์ใช่ตามระยะ
ตามระยะ
ที่จริงเราเช็คระยะทุกๆ สองหมื่นโล ครับผม หนึ่งจุดเจ็ดแปด
หนึ่งจุดเจ็ดแปด
ตอนเปิดตัวตอนแรกมันได้ หนึ่งจุดหกแปด
อืม
ตอนนี้ก็แต่มันจะเป็นเรื่องของลดต้นลดดอกแหละ ก็คือถ้าพี่ปิดสัญญาก่อนกำหนดจะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ตามตามที่รัฐบาลเขากำหนด
เลย ใช่ครับ
แล้วถามอีกอย่างหนึ่ง ไฟสมมติอุปกรณ์รถเราไปเฉี่ยวชนอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนเนี้ยมี
อะไร
อะไรรองรับหรือยังอ่า
รอ อะไรนานไหมใช่ไหมครับ
ใช่
อะไรก็จะมีบางส่วนของตัวรถนะครับเราสต็อกไว้ที่กรุงเทพแล้วแต่ยังไม่ใช่ทั้งทั้งคัน ครับผม ประมาณนี้ซึ่งอะไหล่จากต่างประเทศก็ ต้องรอ ประมาณ สองสัปดาห์แล้วกันสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนโดยประมาณครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่ภายในประเทศเราก็พยายามจัดสรรให้ไว
ไม่ไม่นาน
เพราะผมมั่นใจเลยว่าทุกๆคนตอนเนี้ยก็กลัวเรื่องนี้
ที่สุด ใช่ครับ
อืม
อืม
ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองชมกันว่าจะขับดีแค่ไหน เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับน้ำมันยอม
ครับ
<laughs> ไป
พี่ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์
คันนี้สัมผัสไม่ได้นะครับลูกค้ารอส่งมอบนะครับ BYD สวยครับสวยงามมากครับ สีเขียวดูดูสีก็สวยครับ สวยมากครับ เป็นทางเลือกครับเริ่มสนใจแล้วนะครับ มาเราขึ้นมาบนรถแล้ว
เบื้องต้นก็เหยียบเบรกกดปุ่ม start นะครับ ปุ่ม start อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ ติดแล้ว
ครับผมตัวรถ start เรียบร้อยครับระบบแอร์ทำงาน
เอาที่ติด
เรียบร้อย
อืมใช้ออโต้หมดเลย
ตอนนี้เดี๋ยวผม reset ให้นะครับว่าเป็น Energy Consumption
ตอนนี้พี่เขากำลังแนะนำการใช้อยู่นะครับเพื่อน
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราถ้าขับขี่แบบเนี้ยจะได้อัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเท่าไหร่ เราจะได้รู้ได้ว่าตลอดการขับขี่เราจะได้ประมาณไหน
ๆอืม
ครับ
ฟอร์ดฟอร์ด
ก็เดี๋ยวโหมด Eco ก่อนนะครับไปเป็นแบบทุกอย่างเป็น
ครับ
Eco หมดเลยตั้งแต่คันเร่งนะครับด้านหน้าเขียนว่า Eco นะครับ
อ่าโอเค
ครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ Comfort เบรก Comfort นะครับ
ครับ
แล้วก็การ recharge นะครับตอนนี้เป็นแบบ Standard นะครับ ก็คือชาร์จกลับน้อย
อืม
ครับผมโอเค วิธีการใช้งานเกียร์นะครับ เบื้องต้นก็คือสี่นิ้ววาง กด unlock ดึงเข้าหาตัวเป็นเกียร์ D ผลักไปข้างหน้าเป็นเกียร์ R กด P แค่นี้ครับผม
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวถอยหลังได้เลยครับ
โอเค
เงียบกริบเลยเสียง
ความรู้สึกมัน มันก็คือรถไฮบริดเพียง
ใช่ครับ ช่วงแรกๆเราอาจจะดูเหมือนไฮบริดนะครับ
เงียบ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 
เหมือนแบบเขาเรียกว่ารถที่เดินด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียว
พวงมาลัยเขาถือว่าเบาเลยนะ
comfort comfort
เดี๋ยวออกซ้าย
กล้องมองรอบคันด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วไปลองแล้ว
ตรงตรงซ้ายไปเลยนะ
ครับผมออกซ้ายได้เลยยาวเลยครับ
ตัวนี้รอรถนานไหมครับช่วงนี้
รถใหม่ เจ็ดพัน คันจะส่งมอบภายในกุมภามีนาเมษาครับ
ประมาณสามเดือนนะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คันเร่งจะหน่วงๆหน่อย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนคันเร่งเป็นแบบ normal ให้นะครับ normal ครับ
กระชับขึ้นมาหน่อย
ครับ ลองถอนคันเร่งนิดนึงแล้วก็เหยียบส่งคันเร่งใหม่ ครับ จะได้ feeling
อ๋อ
อ๋อ
กระชากขึ้นเลย
มองมอง
ตอนช่วงปล่อยเท้าจากคันเร่งให้รถไหลไปครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ feeling มันแบบยังไหลได้ไกลอยู่ใช่ไหมครับ เหมือนรถยนต์น้ำมัน
ใช่ใช่ อ่า
อ่า เดี๋ยวผมปรับเป็นหน่วงมากให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเหยียบคันเร่งส่งแล้วถอนเท้าจากคันเร่งนะครับ
อ๋อ นี่หน่วงเลย
ใช่ครับ
หน่วงคือมันชาร์จกลับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ๋อ
ก็เหมือนเบรกอ่อนๆประมาณ
อืม
ชอบแบบไหนนะครับเราปรับ
ขอลองสปอร์ตหน่อย
คันเร่งสปอร์ตนะครับ
ครับ
ครับผมทำงานเรียบร้อยครับ
ถอนเบรกกันไหมถอนคันเร่ง
โอ้โหพี่เอกได้เรื่อง ไม่ไม่ขี้เหร่นะพี่เอก อันนี้หน่วงกลับ
ใช่ครับ
ก็คือเราให้มันเข้าชาร์จกลับไปด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย ผมอยากทราบว่าประมาณกี่โลมันจะวิ่งได้ไกลขึ้นไหมหรือ
เอ่อไกลขึ้นครับ พอชาร์จกลับมากขึ้น
อืม ขออนุญาตนะ
ครับ
โอ้รถน้ำมันโดนแน่พี่เอ็ก
วิ่งอย่างนี้นะ
เอส อาร์ วี โดนเลยเนี่ยกระชากออกเงี้ย มันก็ไม่ แคบไหมพี่
ก็ไม่แคบหรอกรถขนาดขนาดกลาง
ไม่แคบนะ อืมมาใช้ในเมืองผมว่ากำลังดีเลยนะ ถ้าชาร์จต่อครั้งพี่เขาบอกว่าตกอยู่มาสองร้อยกว่าบาท
ใช่ถ้าเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับอืม
ก็ไม่ไม่แพงนะ
แล้วอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราซื้อรถมันจะเอ่อเหมือนสไตล์ทางทางทางกู๊ดแคทไหมเขาจะมาติดตั้งที่ชาร์จให้ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเรามีติดตั้งให้เลยครับ Home Charger ครับจะไปพร้อมกับวันที่พี่ได้รถพี่เอาไปไว้ในสถานที่ต้องการติดแล้วเดี๋ยวทีมช่างจะนัดหมายวันเวลาเข้าไปติดตั้งให้
สวิตช์พร้อม
อ๋อมี blind spot ด้วยนะเพื่อนๆ
มาสปอร์ตมี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ก็มีนะครับ Lane Keeping
มีกล้องกล้องตัวนี้ไหมกล้องบนอ่ะ
ครับกล้อง เอ ดี เอ เอส กับกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์ตัวรถก็มีนะครับ
ครบ
เราไปอยู่ตรงไหนดีเอ่ย
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงไฟกระพริบนะครับ
โอเค
แล้วก็ชิดขวาวนเข้าเกือกม้า
อันนี้คือเรา
โอ้ถ้า ถ้าเบรกนี่คือจะประหยัดใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าเราปรับหน่วงมากครับ เราไม่ต้องใช้ผ้าเบรกเลยเขาจะใช้การ regen ของมอเตอร์นะครับ
อืม
แล้วก็จังหวะของการเบรกครับช่วงแรกของการที่พี่เบรกเขาจะใช้การ regen ก่อนเป็นหลัก จากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีเขาจะใช้ผ้าเบรกจับ ถ้าหากเรากดเบรกลึกมากขึ้นนะครับ แล้วก็
ภายในมันจะเป็นสีเดียวกันหมดทุกทุกสีรถ
ใช่เป็น option เดียวครับใช่ภายใน ชิดขวา ลองเข้าโค้งได้นะครับ อันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ comfort
นุ่ม
คมอยู่เหมือนกันนะพี่ ก็เหมือนรถธรรมดาทั่วไปเลยนะ
ปอดแล้วกันนะ
อ่ะแล้วขอไม่หน่วงด้วยผมอยากดู
อ่าได้ครับหนุ่มหน่อยครับ
คือสไตล์แบบ ขับแบบวัยรุ่นหน่อยให้มันกระชับเท้าขึ้น
ครับผม
โอ้โหพี่เอ็กซ์ นี่รถน้ำมันโดน รถน้ำมันโดนเลยนะเพื่อนๆ
น้ำมันนะครับ
ซ้ายนะครับให้จอดรถอยู่สนิทเดี๋ยวผมพา kick off นะครับ
Kick off คือ
ก็คือกระทืบคันเร่งตอนออกตัวก็คล้ายๆแบบจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเรามา test คันเร่งดูว่าอัตราเร่งของเขารถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดทำได้แบบประมาณไหนนะครับ
อืม
จะได้รู้ข้อจำกัดของเขาด้วย
อืม
เดี๋ยวตรงข้าง ข้างรถกระบะนะ ประมาณนี้ โอเค ที่การ test นะครับพี่ดูสภาพการจราจรปลอดภัยก็กดคันเร่งสปอร์ตสุดตั้งแต่ออกตัวนะครับแล้วก็ชิดขวาเดี๋ยวเหยียบเบรก
เดี๋ยวนะ
ให้ให้รถหยุดสุด
ข้ามเอาตามมา
อ่าครับ เหยียบสุด
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ลอยลอย ลอย
โอ้ยพี่เอ็ก รถน้ำมันสู้ไม่ได้ ผมบอกให้เลยว่ารถน้ำมันสู้ไม่ได้
ศูนย์ถึงร้อยเอียกเมื่อกี้ศูนย์ถึงร้อย
เรื่องจริงครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับรถน้ำมันสู้ไม่ได้แน่นอน
ไม่ใช่เดี๋ยวไปดู
ก็ปกติถ้าหากพี่แบบอยากเทียบกับพวกรถยนต์น้ำมันอ่ะก็เอาแรงม้าไปคุยกันก็ได้แรงม้าแรงบิด
อันเนี้ยอ่าถ้าเรา กดสไตล์ขับอย่างเงี้ยได้อยู่ประมาณกี่โล
เออเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวผมที่เมื่อกี้ reset ให้จะได้ไปดูว่าตอนนี้เราใช้พลังงานไปประมาณเท่าไหร่ หกจุดสอง กิโลวัตต์ต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตร ก็ยังจบยังไม่จบทริปครับมันยังไม่สามารถประเมินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนเนี้ยจะมากกว่าสี่ร้อยด้วย
อืม
ถ้าขับแบบเมื่อกี้อะไรประมาณนี้แต่ ช่วงจังหวะออกตัวที่แบบแรงกระชากครับ มันต้องรอสรุปกราฟอีกทีหนึ่ง ครับก็ฝากด้วยนะครับ บี วาย ดี Dream Car ระยองนะครับผมชื่อหนุนนะครับถ้าอยากเข้า test drive เปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเชิญได้เลยครับ ครับผมขอบคุณครับ เอาเบอร์ด้วยเหรอครับเอาเบอร์ด้วยครับเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อศูนย์
เบอร์ครับเบอร์เลย
แปด หนึ่งนะครับ สาม ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้าครับผมขอบคุณครับ
ครับวันนี้บังบีกับพี่เอ็กซ์นะครับก็ได้มา test drive อ่า BYD แล้วนะครับรถไฟฟ้า บอกได้คำเดียวเลยครับเพื่อนๆสุดยอดนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าชั่วโมงนี้รถน้ำมันเหนื่อยครับนะ แล้วก็ยังไงผมฝาก ช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับ Risara Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่เอ็กซ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ